ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับใหญ่ธรรมชาตินะครับวันนี้มานำเสนอเป็นพระเครื่องหลวงปู่สอนะครับเหรียญเสมาสมปรารถนานะครับ องค์นี้นะครับจะเป็น เนื้อนวะ หน้ากากเงินนะครับ ก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับองค์นี้ก็เลขสวยนะครับเลขเรียง67นะครับ มานำเสนอ ก็ ถือว่าสวยนะครับสวยอยู่ก็คืออยู่ในซีลเดิมนะครับซีลเดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ นวะหน้ากากเงินจำนวนการสร้าง113เหรียญนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้แกะซีลยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ พระยังไม่โดนมือยังไม่โดนอากาศเลยเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ กล้องไม่ชัดนะครับ ก็ การเช่าหาบูชานะครับก็จะเป็น ราคาก็เริ่มแรงแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ น่าจะ 7,000 บวกแล้วนะครับเนื้อนี้ นวหน้ากากเงินนะครับสร้างน้อยนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับในหมู่เสมาเป็นจำนวนมากนะครับ พระเครื่องหลวงปู่สอขันติโกนะครับก็จะมาพร้อมกล่องนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับหมายเลข67นะครับ67กล้องไม่ค่อยนั้นผมก็ส่องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็เลยยังไม่ชำนาญในการส่องเท่าไหร่ก็อยู่ในซีลด้วยนะครับ นี่ต่อโค้ดนอหนูนะครับ แล้วก็โค้ดอุ ตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยชัดมันมีพลาสติกนะครับ หมายเลข67นะครับ67ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามีคนมาถามเช่าบูชาผมเยอะนะครับผมก็ไม่ได้มีมากนะครับเพราะว่าสร้างแค่113เหรียญเองนะครับ ก็เป็นที่นิยมแล้วก็ หมุนเปลี่ยนมือกันไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ราคาดีดตัวขึ้นนะครับเป็นที่นิยมนะครับน่าเก็บนะครับรุ่นนี้น่าเก็บมากนะครับเพราะว่าผมก็เก็บมานานแล้วครับเป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับ ราคาก็วิ่งอยู่ตลอดนะครับ จาก 3,500 นะครับ 5,000 7,000 นะครับปีที่แล้วนี่ปลายปี2562นะครับทะลุไป 10,000 นะครับถึง 11,000 เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็จะทำคลิป หลายๆ องค์อยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับลักษณะรูปลักษณ์นะครับความสวยแล้วก็ราคากลางในช่วงตอนนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ